เอาล่ะครับมาดูลูกโทษที่จุดโทษครับ ท็อตแนมฮอตสเปอร์ปะทะกับลิเวอร์พูลครับ บิ๊กแมตช์พรีเมียร์ลีกประจำสัปดาห์นี้นะครับ คนแรกครับจะเป็นฝั่งท็อตแนมฮอตสเปอร์ยิงก่อนนะครับ เป็นทางด้านของเอริกไดเออร์ คนแรกครับไดเออร์ เจอกับอลิสันเบเกอร์นะครับ ขาหยับมาแล้วยิงลูกนี้ หนึ่งศูนย์ เลยครับโอ้โห ซัดไปกลางประตูแล้วครับเอริกไดเออร์ครับอลิสันไปคนละทางครับมา มาดูคนแรกของลิเวอร์พูลกันหน่อยครับ ทางฝั่งของฟาบินโญครับคือเจอกับฮูโกยอริสแล้วยิงลูกนี้โอ้โหฟาบินโญ ยิงไปชนเสาครับพลาดจุดโทษครับ คนที่สองของท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับซอนฮึงมิน ซอนฮึงมินยิงลูกนี้ปัดได้ครับโอ้โห เอาละครับอลิสันเบเกอร์ปัดได้ครับ มาดูคนที่สองของทางฝั่งลิเวอร์พูลกันหน่อยครับ โมฮัมเหม็ดซาร่าครับ ซาร่าโยกไปขวาครับขยับมาแล้วยิงลูกนี้ตรงกลางครับมา ซัดนิ่มๆไปครับโมซาร่า ที่เสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ เอาละครับมาดูทางฝั่งคนที่สามของท็อตแนมฮอตสเปอร์กันหน่อยครับเป็นมือสังหารอันดับหนึ่งของทีมแล้วครับ ศูนย์หน้าทีมชาติอังกฤษครับแฮร์รี่เคน มุมไหนครับเคน ยิงลูกนี้โอ้โห นิ่มๆเข้าไปครับ ตัดไปคนละทางกับอลิสันเบเกอร์เลยครับจังหวะนี้ โรเบโตฟิมิโนครับ ฟิมิโนเจอกับอูโกยอริสแล้วยิงลูกนี้ตรงกลางครับ หลอกหน้าเท้าด้วยครับฟิมิโน อีวานเปริสิตครับคนที่สี่ ไปครับเปริสิตยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ ขึ้นนำเป็นสามต่อสองครับ เตียโก้ครับ เจอกับบูโกยอริสครับมุมไหนครับเตียโก้ เตียโก้ยิงนิ่มๆครับโอ้โหชิปเสียบมุมเข้าไปเลยครับจังหวะนี้ครับ หลอกจนหลงเลยครับมา เดียนครูเซฟกี้ครับ คนที่ห้านะครับยิงเข้าเพื่อกดดันก่อนเลยนะครับ ครูเซฟกี้ยิงลูกนี้ชนเสาครับโอ้โหไม่เข้าครับ เอาละครับแล้วคนต่อไปของลิเวอร์พูลยิงเข้าเพื่อปิดเกมครับ โอกาสอยู่ที่เขาเลยครับเจมส์วินเนอร์ครับยิงเข้าชนะนะครับ อยู่ที่ยอริสเลยครับแบบนี้ ยอริสโอ้โหปัดได้ครับท่านผู้ชม ไม่ยอมง่ายๆครับจังหวะนี้ นะครับคราวนี้เป็นน็อกเอาท์แล้วนะครับริชาร์ลิสันครับ โยกไปซ้ายของลิชาลิสันโอ้โหปานิงก้าเลยครับมา อูชิปเข้าไปตรงกลางประตูเลยครับ เอาละครับกลับมากดดันทางฝั่งของลิเวอร์พูลกันบ้างครับทีนี้ ไม่เข้าแพ้นะครับเดียโกโจต้า เข้าเพื่อสู้ต่อครับอยู่ที่ยอริสนะครับแบบนี้โจต้ายิงปาเนงก้าคืนเหมือนกันครับโอ้โห ไม่ยอมง่ายๆครับลิเวอร์พูล หอยแบกครับ หอยแบกยิงลูกนี้เต็มข้อครับเสียบมุมเข้าไปเลยครับจังหวะนี้ขึ้นนำเป็น ห้าสี่ ครับ เอาละครับมาดูโรเบิร์ตสันไม่เข้าแพ้นะครับ โรเบิร์ตสันเข้าเพื่อสู้ต่อครับจังหวะนี้นิ่มๆเข้าไปครับตรงกลาง โอ้ส่วนใหญ่นี่จะเน้นยิงกลางนะทางฝั่งของลิเวอร์พูลครับ เกี่ยวมองลองเล่ครับ ลองเล่ยิงลูกนี้ปัดได้ครับโอ้โห เป็น super save ของอลิสันเบเกอร์ครับ เอาละครับยิงเข้าเพื่อปิดเกมครับกัปตันเฮนโด จอแดนเฮนโดซันโนโฮ ชิปนิ่มๆเข้าไปครับ go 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 เป็นทางฝั่งของลิเวอร์พูลครับเฉือนเอาชนะลูกโทษที่โทษท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปแบบสนุกสุดมันเลยครับจังหวะนี้ สตรีมสดทุกวันที่เพจ Redfox นะครับ